ไปไหนมาวันนี้
ไปหาบ้านย่าค่ะ
ไปทำทำอะไรมั่งแล้วนี่
เก็บสองค่ะและเราได้เจอ เอม เราได้เจอเอมลูกของ เอแฟน เอของย่าเก่าที่ตายแล้วค่ะ
อืมเขาเรียกว่าปู่
ค่ะ ไม่ใช่ปู่ไม่ใช่ปู่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปู่ของเรา
โอเคแฟนไอที่ล่าสุดอ๋อมาจำได้จำชื่อไม่ได้
ใช่ค่ะ เอ่ม เบลเกลเอ่อแล้วใช่ค่ะเอ่ม และเราเก็บของเอ่อและลูกเขาอยู่นู้นเอ่อลูกเขาเก็บของด้วย เอ่อพ่อเข้าใน พ่อเข้าในเอ่มข้างบนที่นู้นเก็บของ มันมันมันมีอะไรในเอ่อในนู้นไม่รู้ค่ะแต่มันมีมันมีของเยอะ เอ่อมันเป็นของเก่าข้างบนที่นู้น อืมแล้วเราเราเราก็เก็บของที่เราเห็นดีหรืออะไร และอื่นเราก็ขายหรืออะไรอันที่ไม่ดีเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรกับแก้วหรือหนังสือทุกอัน เพราะว่ามันมันเราก็ต้อง มันเราก็ต้องไม่มีอะไรถึงเอ่อ April April เลย
ใช่ไอ้ก่อนจะถึงก่อนจะถึงเดือนเมษาของทุกอย่างต้องเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
คนเขาจะย้ายเข้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมีเวลาถึงเดือนเมษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาน้อยมากเลยปกติถ้าย้าย อ่าถ้าขายบ้านหรือรอให้คนใหม่ย้ายเข้ามา มันมีเวลาอย่างน้อยสามถึงหกเดือนไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ค่ะแม่
โดยปกติแต่อันนี้
อืม
แต่อันนี้น่าจะ
แม่กินเค้กเหรอคะ
แต่อันนี้น่าจะแบบว่าเออ
แม่จะเค้กอยู่ไหนคะ
อันนี้เวลาน่าจะไม่นาน น่าจะใช้เวลาไม่นาน
อืม
เพราะว่า มันไม่ต้องเสียไม่ต้องมีอะไรต้องย้ายออกเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
ว่าของอะไรที่ ของอะไรบางอย่างก็ให้บริษัทรับซื้อของมาด
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนของเหมือนอะไรแบบนี้เหมือนหนังสือหรือหรือเหมือน
ู
อะไรใช้กินใช่ไหมคะ เราต้องมาออกอันนั้น แต่ เออมันมันแปลกนะที่เรียนอยู่ที่นู้นอ่ะมันแปลกไม่มีย่า
ก็ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีหญ้า
ใช่ค่ะแต่มันแปลก แต่แม่ เค้กอันนั้นอยู่ไหน
อยู่อ่าต้องไปดูในตู้เย็นแต่หนูไออยู่ไม่ใช่เหรอ
จิงกินได้อยู่เพราะจิงกำลังดี
โอเคสำหรับคลิปนี้น้องยูลีนจะน้องยูลีนมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการไปบ้านย่า
ค่ะ
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะและถ้าเราไปอีกกินแต่เล่าอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะและว่าเราเห็นอะไร
สวัสดีค่ะต้องทำยังไงคะไม่ใช่ทำ
สวัสดีค่ะ <gasps> แม่แม่แม่
เองต้องทีเองต้องที
สวัสดี